สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดู ทีวี LG LED นะครับผม ตัวนี้อาการก็คือ จะเป็นเหมือนภาพกระตุกนะครับผม เหมือนภาพดิ้นสักพักนะครับ สักพักก็ดิ้นนะฮะ เต้นกระตุกอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวลองเลือกสัญญาณภาพดูครับ HDMI นะฮะ ก็คือตัวนี้ อาการนี้เราสามารถซ่อมได้นะครับผม ตอนนี้คือแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพก็จะชัดแจ๋วปกตินะครับ ไม่มีเต้นไม่มีดิ้น ปกติก็จะสักพักก็จะเต้นเป็นเส้นดิ้นสักพักก็จะเป็นเส้นดิ้นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็บางทีก็จะมีดับแล้วก็เปิดติดใหม่เองนะฮะ อาการนี้เกิดจากตัวเมนบอร์ดนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับชุดจ่ายไฟนะฮะ แล้วเราจะมาดูด้านหลังเครื่องนะฮะ มาดูกันต่อครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นด้านหลังตัว LG นะฮะ LED นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับผม ใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะ ส่วนเจ้าตัวปัญหาของอาการที่เป็นภาพเต้นนะฮะ ภาพกระตุก ก็เกิดจากเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เกิดจาก IC CPU เมนบอร์ดเลยนะครับผม ก็คือ อาการนี้ก็ต้องเปลี่ยน CPU นะครับผม หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนยกบอร์ดนะ แต่ตัวนี้เราซ่อมได้นะครับผม คือเปลี่ยน CPU ยกเมนบอร์ดเลยฮะ คือจะแปะอยู่ตัวนี้นะครับ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่อะไหล่แท้นะครับผม LG นะฮะตีแบรนด์ LG อย่างดีนะฮะ ก็ท่านใดนะครับผม ต้องการจะซ่อมหรือว่ามีอาการที่คล้ายกันกับตัวนี้อยู่นะฮะ ก็สามารถมาซ่อมได้ที่ร้านนะฮะ หรือว่าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม อยากจะซ่อมทำไงดี ก็คือ สามารถส่งมาเฉพาะเมนบอร์ดได้นะฮะ เดี๋ยวทางเราจัดการให้นะครับผม ที่อยู่บอกกันไปแล้วนะ ที่อยู่ร้านนะครับ เทพออโต้โมดิฟายอยู่ปราจีนบุรีนะครับผม แถวนิคม 304 ปราจีนนะครับผม เนี่ยฮะ ที่อยู่ 23/2 หมู่ 10 ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์นะฮะ จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ ช่องทางการติดต่อก็มีทั้ง Facebook Line นะครับผม หรือว่าจะเป็นเพจนะฮะ ก็มา เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับผม โอเค ท่านใดสนใจนะฮะ อย่าลืมครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ ตามที่อยู่นี้เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ